พอเห็นข้อความที่ช่างแดงเขียนไว้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราคิดไม่ผิดอะโปรเจกต์นี้คือยุบไม่ได้คือต้องลุยเท่านั้นต้องไปต่อเท่านั้น
ช่างแดงค่ะจอมเวท ไหนลองก่อนเอาคุณนางแบบคุณยืนก่อนค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเรื่องช่างแดงให้ฟังนะทุกคนก็คือว่าที่หายไปนานเพราะว่าช่างแดงเนี่ยเขาไปรับปากคนที่รับร้านล้างจานว่าเขาจะล้างจานให้แบบตามที่คุยกันไว้ก่อนก็ไม่อยากให้ผิดคำพูดซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมาถึงก็คือไม่มีที่วางของหรือว่าจะคุยกันเลยคือโต๊ะเต็มไปด้วยผ้าผ้าพวกนี้เป็นผ้าเก่าๆที่แม่เคยเย็บกับช่างแดงเขาก็จะรอแบบเอาออกไปขายเป็นเศษผ้าเพื่อให้ได้เงินขึ้นมาโต๊ะไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเราก็เอาเท่าที่มีอะเนอะโต๊ะรีดผ้าก็ได้หรือจะเป็นแบบตรงไหนก็ได้แล้วก็คุยกันก็อย่างที่บอกว่าแม่ไม่เคยทำเสื้อหมามาก่อนแล้วก็ช่างแดงเองก็เหมือนกันเราก็ต้องแบบเริ่มต้นตั้งแต่หนังสือที่ทำ pattern เลยเอามากางมาดูว่าถ้าเป็นขยายไซส์นี้ไซส์นี้มันต้องเพิ่มความยาวอีกกี่มิลกี่เซนคือมันใหม่จริงๆแล้วก็แต่มันก็มีความสุขเนอะยิ่งได้เห็นว่าช่างแดงเขาแบบมีเสียงหัวเราะออกมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึก happy อะวันนั้นจำได้ว่าแม่ขับรถกลับจากจันทบุรีมาเลยขับมาถึงเย็นๆแล้วก็รีบกลับเข้ามาหาช่างแดงเลยเพราะว่าเขาไม่มีงานทำเขาล้างจานจนเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมที่เขาบอกคือถ้าเขาไม่มีรายได้อะพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกเขาไปเรียนเอาจริงๆบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ support ไปด้วยเงินเลยอะแม่ว่าการให้อาชีพคนมันน่าจะต่อยอดให้เขาได้ทำอะไรที่มันยั่งยืนกว่าถึงแม้ว่าแม่จะยังไม่รู้เลยนะว่าอาชีพนี้มันจะอยู่รอดหรือเปล่าแต่ว่าก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรแล้วอะได้ลงมือแล้วอะเราก็ทำเต็มที่ด้วยถ้าเสื้อน้องหมาเสร็จแล้วจะมีคน support ไหมเนี่ย
ไหนลองก่อนเอาคุณนางแบบคุณยืนก่อนค่ะ โอ้ยงานไม่ทำเลยจ้า
นั่ง นั่งลงเออ
เทียบก่อนจ้าคุณนางแบบ อ่ะตัวนี้สวยเลิศซีเมนแตนเท่โอเคขออันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะนี้ผ้าดีมากนี่ชอบมากผ้าแบบ ผ้าชอบเลย
จอมเวทกินนมเร็ว
ว้า อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาห่วงก่อนอุ้ยน่ารักอ่ะ นี่มีนี้ด้วยผ้าลินินอันนี้ชอบผ้าดี
ด้านไหนออก
เอาแค่ลองก่อนที่เป็นงานขึ้นตัวอย่างเฉยๆ
ถ้ามีใครสักคนฟังมาถึงตรงนี้ขอกำลังใจให้แม่กับช่างแดงด้วยนะคะงานยังไม่เสร็จเร็วๆนี้หรอกค่ะเรากำลังลุยกันอยู่